เช็คตู้กับข้าว ตู้เย็นที่แม่ๆแบกกันมานะสัมภาระต่างๆ เอากลับบ้านกันให้หมดนะ แม่อย่าทิ้งไว้นะ ทิ้งไว้นี่หนูเก็บไปกินเลยนะ เออแม่แม่หยิบไปด้วยนะ ทรัพย์สินกระเป๋าต่างๆนะคะ ขอบคุณแม่แม่มาก ไหนๆมาถึงแล้วอย่าลืม แวะเช็คอินความอร่อยในเทศกาลเที่ยวงานวัดด้วยก่อนกลับบ้าน เชื่อว่าเมื่อกี้ดูกันแบบหมดพลังแน่นอน เพราะว่า สิบแปด ของเราโยกแรงมากเลยนะก็อยากจะให้แม่ๆช่วยอุดหนุนนะสินค้าเนี่ยรอบๆอร่อยทุกร้าน confirm นะมากกว่า สองพัน กว่าเมนูทั้งของคาวของหวานนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับมาพบกับลำไยไหทองคำเนาะสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ขอขอบคุณไดโนไฟไอศครีม เนเจอร์ซินิเพล็กโกแก่ ดับเบิลยู เค แป้งปั้น มาม่า ไอ คิว Sport สเปคไบซากุซากุ เพชรพราวโอยเซียน หอมหอม ริโค มี่เฉวยวีดริง ห้าสิบสอง ทอยส์ ชิงคันเซ็น ลืมเหรอ โอเควางก่อนนะ ชิงคันเซ็น เคียวโรเอ็น อเนโล ยู แอนด์ ไอ ซึกิชิ อเมริกันอีเกิล เอี่ยวไทย แม็กยีน โฮมโปร และที่สำคัญ ขอขอบพระคุณศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์นะคะ อ่ะ ที่รัก พูดยังไม่ทันขาดคำ Attention please Attention please ท่านไหนลืมผ้าขาวไว้คะ เดี๋ยวก่อน แม่ซื้อไปทำอะไรเนี่ยอยากรู้มากเลย มีท่านไหนลืมของไหม เป็นผ้าขาวอ่ะ ผ้าขาวกับฟิลลิปปินน่ะ แม่จะไปทำงานการประดิษฐ์หรือเปล่า ถ้าลืมไว้เดี๋ยวมารับได้ด้านหน้านะ เอาวางไว้นี่นะแม่นะ เออ อย่าลืมของนะ ตู้เย็นตู้กับข้าวนะคะ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยโซนกิจกรรมบนเวทีมหรสพหมดแล้ว แต่ว่าทุกคนยังสามารถเช็คอินในโซนต่างๆได้นะคะ จะเป็นของกินอร่อยๆในงานของเรา หรือจะไปเล่นโซนเกมย้อนวันวาน สาวน้อยตกน้ำยิงปืนจุกน้ำปลานะบ้านผีสิงกันได้เลย ด้านหน้าบิ๊กซีซุปเปอร์เซ็นเตอร์ และวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาสนุกสนานม่วนๆ joy ๆกันใหม่นะที่เวทีมหรสพกับลำไยไหทองคำวันนี้ลากันไปก่อนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ สวัสดีค่ะ
อ่าตอนนี้ก่อนนะครับผมแล้วพบใหม่นะครับผมสวัสดีครับ ครับผม
มีใครช่วยเลยเหรอ
ป้าหนักมากเลยป้าหนักมากเลย มาถ่ายไกลถ่ายไกลมากเลยมองไม่เห็นผมมองไม่เห็นเลยเลย เล็กเล็ก ก็เกรงใจเขาข้างๆ ฮะ ตายเหรอเสียลมณ์นะ เสียลมณ์เลยเออ เออ ดีผมก็อยู่ด้วยนะเอออยู่ใกล้กันจะดีนะกับกลายเป็นลมเสียเนาะ ยังไงดอริโอ มามาแฟนอ่ะไปไหนแฟนอ่ะ
ไม่มา
คนเดียว
ทำงาน
อ๋อ จอดมาจอดด้านล่างอ่ะ
ธนาคารไม่หยุด
อยู่ด้านล่างนะ ผมจอดด้านล่าง
เลี้ยวอยู่ไหน
อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างผมจะถ่ายอันนี้นะ
ตรงนี้เหรอ
อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง ชั้นนี้เออด้านล่างชั้นชั้นไปบี เดี๋ยวถ่ายถ่ายแล้วนี่หน่อย ถ่ายบรรยากาศ
ประกบประกบ
ประกบวันนี้
นี่
แม่แม่อะไรมาปู เลย จ้ะ อะไรลูกไปแม่นะขอบคุณมาก ทำไมลูก เขาไม่ชอบ
มาไม่ได้ให้ลูกเดี๋ยวผมให้ให้แม่ที่ให้ให้ให้ร้องเพลงที่ให้เพลงน้อยอะไม่ได้
ไม่ได้ร้องก็ให้ตังค์เขาไปแล้ว ยังมาพูดอยู่ว่าแม่มันนาให้ตังค์น้องแม่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไปทางไหนทางนี้
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
มารถเมล์แล้วก็ต่อแท็กซี่
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
แม่สวัสดีค่ะ
นี่ขับรถมาอีกแล้วใช่ไหม แล้ววันนั้นกลับถึงบ้านดึก
ถึงบ้านตีหนึ่งครึ่ง ก็เร็วหน่อยตัดทาง ถ้าทางไปด้านนี้เลยทางคลองเตยเลย หาทางใหม่ทางใหม่
เป็นอยู่นี่
โอ้โหอยู่หน้าเวทีเลยนะเนี่ย สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ไปถ่ายด้านหลังเหมาะไม่เห็นใครเลย ถ่ายด้านหลังเห็นตัวเล่นนิดเดียว
แม่จินตาไปก่อนนะคะ
ถ่ายแม่แทนไม่ถ่ายลูกถ่ายแม่แทน เอาลูกลูกไปแล้วก็ถ่ายแม่แทนเนี่ยนะถ่ายแม่แทนถ่ายแม่แทน ถ่ายถ่ายแม่แทน
อะไรนะคะ
ลูกไปถ่ายแม่แทน หรือว่าชั่วโมงครึ่งนะ ชั่วโมงครึ่งอะไรเนี้ยไม่ได้เล่นชั่วโมงเดียว
แม่ปองไม่ได้มา แม่ปองมาเหรอไม่เห็นอ่ะ
หาซื้อกินหน่อยนะอาหารอร่อย รู้สึกจะอร่อยนะ
แม่พา อันนี้คนนี้ก็เดิมแต่คนนี้ ไม่ไม่ไม่บอกไม่อะไรกัน
ไม่บอกบอก
มานี่เด็ก
โตเป็นหนุ่ม
อะไร
เก่งมากนะลูกชายตอนนี้แม่ไม่อยู่ แม่ไม่อยู่นะ ได้ดูห่างๆ
ไปด้วยกัน
เขายังสวยเหมือนเดิม
ไม่ตอนนั้นหนู
กลับก่อนนะแม่เจอกันเดี๋ยวเจอกัน
เจอกันลูก
ขอบคุณครับ
น้องหลับครับ แล้วพี่กินได้ไหมอ่ะ
ให้พี่เนมก็ได้ลูก
พี่กินได้ไหมอ่ะ ไม่ได้หรอ
ได้ลูกได้
แล้วแต่อะไรอ่ะ
แต่ครับ
ไม่ได้กันสองคน
อ่ะ ดูบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับผม อ๋อ อ่ะก็ไม่ถูกแล้วตอนนี้ไปไหนแต่ไหนไหน ไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายแม่ถ่ายกับแม่พอ แม่ นะครับน้องลีโอ ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีนะครับ